ช่อง Sunday ที่เรียกว่า Sunday วู้ฮู้ ส่วนวันนี้เรามาเล่นใน map ผี เอ้ยไม่ใช่สิ map บอลผีกันนะทุกคนวู้ นี่ คล้ายๆเบสบอลนะคะทุกคนมาดูกันว่า ใครจะโหดที่สุดในเบสบอลวันนี้เราจะไม่มีทีมงานหรืออะไรเลยนะ นี่คือพวกมนุษย์ อุ๊ยเขามีออร่ากันด้วยอ่ะเราไม่มีอ่ะ เฮ้ๆคิดว่าไม่มีไง อ่ะอยากได้บอลเอาบอลมาบอลอยู่นี่ใครมีบอลไวอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาสิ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  อุ๊ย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 คน อุ๊ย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 โปปะเนี่ยโปเฮ้ยเฮ้ยมันไวไป โอเคเขาไปไหนมาไม่รู้ เมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไรโปแน่เลยทุกคน มาสิมาสิอุ๊ยอุ๊ยน่ากลัว โอเคปลอด ปลอดภัย ตายตายเออดี เออไม่ใช่แบบนี้สิมันเล็งกันทำไม เอ้ย เอชเอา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 แหลก เฮ้ยตึงอ่ะ ถึงเวลาแล้วสินะทุกคนที่เวลาที่ทุกคนรอคอยสามสองหนึ่ง ฮึมฮึมฮึม เอื้อฮ่าฮ่า สุ่มหน่อยดีกว่า ขอดาบใหม่ขอดาบใหม่ ดาบใหม่ดาบใหม่ดาบใหม่โอเคครับ ไม่ต้องพูดครับอันเดิมไม่เคยเปลี่ยนอันเปลี่ยนไม่เคยเดิมแฮ่ เล่นดาบอะไรดี ดาบนี่แหละ อุ้ยนั่นตึงแฮะสงสัยต้องเปิด Ultimate Collection บูวิล ไอเกไอรถที่มันชนกันอะ หาเรื่องพูดอะเรา มา อุ้ยคิดว่าแกตึงนักเหรอหืมก็มาดิ อ้าวห้าวห้าวเหรอห้าวเหรอ ไม่ได้กลัว อ้าวอ้าวโดนแน่โดนแน่ไอเนี้ยไอเนี้ยอย่ามาใช้ skill อย่ามาใช้ออร่าเดียวกันเดียไม่ชอบ ตายแน่ตายแน่กันตายคนแรก ฮือฮือ ไฟข้ามันร้อนแกตั้งหลายเท่าแต่ skill เดียวกันแค่นั้นเอง แตกไปละ ขอบอลเอาบอลมาไอออร่าไอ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  มันไม่ส่งบอลมาให้ ไอชาดไอชาดเออต้องแบบนี้แซ่แกต้องตายเป็นคนแรกเขาบอกแล้ว ข้าไม่โกหกแต่ข้าตลก เฮ้ มา มา มาเจอกันหน่อยไหมอ่ะ ใครโหดอ่ะ ใครโหดอ่ะ ใครโหดก็เจอกันหน่อยไหม โอ้โห นึกว่าจะโดนซะแล้ว มาดิ ไอ้นี่ห้ามากอ่ะ ห้ามแบบห้าสุดอ่ะ เอาบอลมาดิแหละ ไอเนี่ยต้องตาย ต้องตายน้ำมือข้านี่แหละ เอื้อฮ่าฮ่าเอื้อฮ่าฮ่า เอื้อฮ่าฮ่า ตายไปซะ มา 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 เออ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
อุ้ยโหด โหดเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องนะเนี่ย เทพไฟ อย่างน้อยฆ่าก็ฆ่าแกได้ รับได้ไหม โอเค อุ้ย อุ้ยได้เพชร เฮ้ย ได้เพชร วู้ ได้เพชรโว้ย ตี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  มีการเต้น ตึง โดดไม่ขึ้น มา เราจะเชียร์ให้คนอื่นฆ่านี่ได้
A few moments later.
ตอนนี้ เอ้า เราก็โหดนี่ว่า โหดที่สุดในเซิร์ฟ ของฟรีให้รับ ของฟรีไม่มีไม่ได้แหละ อ้อ ลืมรับของ เอารับไปแล้ว แต่สรุปลืมหรือไม่ลืมกันแน่ ขอของดีหน่อย เหนื่อยใจ เหอะ จะเจอมา จะหมัดจะมวยอะไรก็มาเหอะไม่กลัว แบบแค่นี้ ไม่กลัว ภารกิจคือฆ่าไอ้ ไอ้น้ำแข็ง อ๋อไม่ใช่นี่นะน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยก็ต้องตาย ขึ้นน้ำลงใครได้บอลวะ ดูคนเดิม อุ้ยเกือบถ้าบอลโผล่มาหา ตายแน่นอน ตายแน่นอน ตาย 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 อู้หูย มันไม่เล็งเราทำไม เออ โอ้ยโคตรเอาเรื่อง เทพไฟเหรอ ไฟเจอกับไฟอะ ไฟเจอกับน้ำใครจะไปไฟไม่ ไฟตาย น้ำตายยากแต่เย็นเหลือเกินนะ มาแด แอ เชียง อูจิจิจังจัวจิงจิงจัง
お前はもう死んでいる。何？
อู อูชิจิจัง我วิงเจียงจัง อี อึง เอส อึง อืม มา มาทุกคน นี่
Two hours later.
กลัวตรงเนี้ยน่ากลัวมาก น่ากลัวปุดปุดเลยเอาบอลมา เอาบอลมา ปุดเต็มมงกึ่งแอะแฮะแอะแฮะ มาดิครับมาดิครับ อ้าวอ้าวเรา มาสิยังไงกันดีคะก็ต้องชนะ ตายได้ไง ตายแล้วโอ้ my god จบกัน top map แตกเฮ้ย โอ้ห้าร้อยชนะสามสาม เออจบกันเลยโอ้ เราต้องชนะแหละวันเนี้ยต้องมีชนะที่หนึ่งบ้างแหละไม่มีใครมาแย่งคิวเราได้หรอก เราต้องโหด headshot ในแบบนี้ แต่เราตายแต่ก็เราตายเป็นคนที่สองตลอดเลยในแบบนี้ ทำไม top map สงสัยต้องเจอฝีมือต้องเปิด ultimate ultimate ไม่มีใครสู้เราได้ ultimate ultimate auto auto click เฮ้ย นี่แหละเอามา เอาบอลมาได้บอล ได้บอลเริ่มเริ่มเดี๋ยวมันดี ว้าชา บอกบอลอยู่นะว่าเออ เรียบร้อยเจเจ โอ้โหโอ้โหโอ้โห easy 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 boy นี่ มานี่เลยนะเออ easy แบบนี้ล่ะ easy ใบไม้อ่ะใบไม้เหรอ ใบไม้เหรอ แหม ส่งบอลไปทางอื่นก่อนนะเอาบอลมา เอสตายไปซะ เอาบอลมา โอ้บอลไม่มา อ้าวแบบนี้ก็เจอกันสิครับอ้าวเฮ้ย ส่งให้ทำไมวะ อืม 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 เออมาสิ มาสิ อุ้ย จีจีครับชนะเว้ยวู้ฮู้ตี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  ง่ายเกินไปเปล่าครับ ใครว่า top map มาได้ไงวะ พ่อหนุ่มทรงเชง ไอ้หนุ่มทรงเชงมันเซ็งจะท้อ ไอ้หนุ่มทรงเชงผิดห้องเปล่าพี่ออกไป ห้องนี้ผมครองแล้ว โอเคอยากได้สองครั้ง มา มา วันนี้แหละเราต้องชนะบ้างแหละ ขออยู่กับพี่ท็อปแล้วกันนะเขาน่าจะโหดนะดูนะ คนเยอะขนาด เอ้ยสองทีม เขาจะอยู่สีอะไรอ่ะ คนไหนวะ คนไหนอ่ะ เอ้ยอยู่ทีมเราเว้ยไอ้หนูต้องเจ๊งไหนดูซิอุ้ย เอ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น งงอ่ะ งง งงเลยเด้ จิเมโจได้จิเมโจได้จิเมโจได้ มาเอาบอลมือ อะฮะอะฮะอะฮะ อะฮะ อะฮะ เอา What What is this ทำไมมันรับได้วะ ได้วะ เสียงเปลี่ยนแล้วนะ แกบังอาจ
One eternity later.
อืม มาดูกัน อืม อุ๊ยอุ๊ยพันเจ็ดพันเจ็ดหนึ่งในพันเจ็ด เออ ไม่หรอก ไม่ตรึงหรอก เรานี่ตรึงกว่า ไฟเลยนะ สารมืด พี่โหดอยู่สีอะไร สีเราอีกแล้ววะ ก็ดีใจเลยวะ ไอ้ฟ้าฆ่าเพื่อนเราทำไม ไอ้ฟ้า ฆ่ามัน เออ คนโหดอยู่เลย สีเราทั้งนั้นเลย เอ้ยโย เอ้ยโย ทำไมไม่กันได้วะ โคตรโหดเลยนะเว้ย เอสเอ็ม มาม่ากึ่งโกะเดี๋ยวนะ มันอยู่คนละทีมที่ว่าเราลืมไปเราอยู่แดง อุ้ย อุ้ยทำไมถึงหน้าจอมันสั่นโอ้โห ตายเลย เพื่อนแบกที่ ไม่เหลือจริงอ่ะ อ๋อท็อปอยู่นี่ดาวเดียวกันด้วยนี่หว่า โคตรตึงโคตรคึงโคตรอันตราย อืม อืม อ้าว อ้าว ทำไมถึงเป็น ทำไมถึงทำกับฉันได้ Skibidi Toilet Skibidi Toilet อยากได้ดับ ใบมีดนรกอ่ะ อืม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าพัน gem ก็ดีนะ ติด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  สองทีมสี่ทีมเลยก็ได้เอามาสิ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะอยู่ทีมอะไร สี่ทีมอยากรู้จริงๆว่าจะได้อยู่กับใครด้วย ขออยู่ขอขออยู่กับคนแตงแตงได้ไหมแตงแตง รู้จักไหม มาเหอะไม่กลัวหรอกใครหน้าไหนก็ไม่กลัว เกิดมาตั้งแต่เด็กเปิดตั้งแต่โตแห่อะไรเนี่ย อยู่สีแดงใครอยู่แดงวะ เจ๊เจ๊ไหนอีกเนี่ยเจ๊ทำไมต้องอยู่สีนี้อะ โอเค ไม่ต้องมาอยู่ก็พอแล้วมั้งอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ สีฟ้าสีฟ้านะฮะสีฟ้าสีฟ้า ฟ้าผนัง เอาบอลมา เอาบอลมาอ้าวเจ็ดแจ ไอ้น้ำขึ้นน้ำลงมาดีมาดีเอเซเปลี่ยนคนบ้างดีกว่าอ้าวจีจีครับ จีจีครับ จีจีครับ อ้าวอ้าว อ้าวเฮ้ย อุ๊ยรอดด้วย เกือบละเกือบขิดละ อืมส่งบอลไปข้างบนเลย อืม อืม เอช เอช อืม มาเซ่ มาสิ มาเซ่ น้ำขึ้นน้ำลงเหรอน้ำขึ้นน้ำลงเหรออืมมาเซ่มาเซ่มาเซ่ฮึม ฮึมมาดิ ข้าชนะอีกแล้วเหรออืมความชนะนี่มันดีจริงๆชนะแล้วรู้สึกภูมิใจ สุดๆง่ายแล้วส่งกี่ทีกี่ทีก็ไม่ได้ด่าใหม่หรอกก็เชื่อเลยเนี่ยเชื่อแบบเชื่อแบบเชื่อเชื่อเต็มใจเลย มาดิอยากอยากสิอาสิอยากได้หน่วยเพิ่มอ่ะ รู้สึกมันชิลเกินไปปะ ยังไม่ขนาดไม่ได้ท็อปนะเนี่ย ไอ้แซ่ ฮ่าฮ่าฮ่ารู้สึกเป็นตัวร้ายยังไงไม่รู้นะ เอส ทรี ครับถ้าทุกคนอยากได้ตัวทุกคนก็พิมพ์เม้นต์ในคลิปนี้นะครับใน Toilet Tower Defense เดี๋ยวผมจะแจก Legend โดยประมาณหลายหลายสิบตัวอยู่นะครับทุกคนถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อของทุกคนมาครับเดี๋ยวผมจะ add ให้หมดเลย ผมจะ add ทุกคนนะครับมีโอกาสครั้งเดียวนะครับเพราะว่าทุกทุกช่องบางช่องเขาก็จะไม่รับคนกันนะ ไม่รู้ทำไมเขาไม่ชอบรับคนกัน แต่ผมรับครับ รับแค่ช่วงนี้ครับที่เหลือขอขอไม่รับนะครับเพราะคนจะเต็มแล้ว ผมขอละครับ มามาเออ ผมรับคนนะครับรับ รับ คนทุกคนจะได้ออกคลิปนะครับตอนวันแจกตัว แต่ผมจะนัดอีกทีว่าผมจะแจกตัวเมื่อไหร่ บางทีอาจจะถึงร้อยเพราะว่าผมจะฟาร์ม legend เหมือนกันให้ได้เยอะๆผมจะเอามาแจกนะครับทุกคน คลิปผมมันคลิปแห่งการแจกไงครับแจก แบงกาโม่อะครับ แจกแบงกาโม่ใครอยากได้ก็มาเอานะแบงกาโม่ พี่ครับใครจะไปอยากได้เอ้ามันก็มันก็มีค่านะ ละเป็นพันเลยด้วยเนาะ อ่ะสองทีมอ่ะพี่ตึงอยู่ปะ คนไหนวะ ไม่รู้ที่รู้อยู่ทีมแดงสมสงสัย โอ้ยข้างอย่ามาข้างเท่านี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบอลอยู่ไหนวะงง เอชอ บอลบอลไม่มาหาเลยเหรอวิเร็วไปเร็วไป เร็วไป อ้าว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 อุ๊ย อุ๊ยทำได้ไงวะ นึกว่าจะแตกแล้วนะ มันอะไม่ใช่เรานะ คิดว่ามันจะแตกแล้วอ้าวแตกเฉย คิดว่ามันจะแตกซะแล้ว โอ้โห รอดอยู่ได้ไงวะเนี่ย ใส่หลุงพ่ออะไรบอกหน่อยดิ กำลังจะหันหน้าขึ้น บอลน่ากลัวมาก วิรับเก่งอ่ะเออเพื่อนเก่งมากเก่งมาก สีแดงต้องชนะแล้ววันเนี้ย อุ๊ยอ้าวอุ๊ยอ้าวเพื่อน error เราอ่ะเพื่อนเรา error อ่ะ อ้าวเพื่อนจัดการมาเด บอลอยู่ไหน เอชา อือ เอชอต จัดการมันเพื่อน ส่งบอลมาส่งบอลมา ส่งบอลมาขอบคุณนะ เป็นไงครับแค่นี้ก็ไม่ทันนามือแล้วอ่ะ รู้สึกกันโหดยังไงไม่รู้นะวันนี้ทุกคน เออคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายวู้ฮู้ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยวู้